ต้องขอขอบพระคุณกราบสวัสดีท่านนายกทีฆาโชติงามถาวรวงศ์ท่านดรชัยฤทธิ์หนูสนานท่านผอ.โรงเรียนวัดช่องลม แล้วก็ท่านรองท่าน สมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันในงาน แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่เดินทางมาร่วมกันในการจัดงานครั้งนี้นะครับรวมทั้ง ประชาชนที่มาร่วมกัน
ค่ะประชาชนสำหรับผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่สำหรับมาร่วมกันในครั้งนี้นะคะแล้วก็ในนามของเทศบาลไผ่กองดินนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ
ใช่ครับก็เป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งนักที่ คณะประชาชนทั้งหมดทั้งมวลที่มาร่วมกันยังเดินทางเข้ามาสู่ในพิธีงานอย่างมากมายนะครับในครั้งนี้ทางคณะเทศบาลก็ได้ต้อนรับเรื่องเครื่องดื่มและอาหารนะครับท่านใดที่เข้ามาสู่พิธีการในงานนี้ก็รับเครื่องดื่มและอาหารเราก็ได้
ใช่ค่ะสำหรับงานที่เราจัดวันนี้นะคะเป็นงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม พ.ศ. 2558 ของเทศบาลตำบลไผ่กองดินนะคะ
ครับในขั้นตอนของการ จัดพิธีในครั้งนี้ลำดับแรกของเราในวันนี้เราจะให้ชมวีดิทัศน์นะครับวีดิทัศน์สักประมาณ10 นาทีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะให้ท่านได้ชมการแสดงของ ลูกๆหลานๆของคณะโรงเรียน ศูนย์เด็กเล็กพัฒนาเด็กเล็กนะครับของเทศบาลตำบลไผ่กองดินโรงเรียนวัดช่องลมและก็คณะอสมนะครับทั้งหมดก็6ชุดการแสดงนะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมการแสดงในครั้งนี้ขอทุกท่านได้ชม
ค่ะ
วีดิทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้นะครับพร้อมกันตั้งใจชมดีๆนะครับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระคุณอันประเสริฐยิ่งนะครับขอ
ค่ะ
ท่านได้ชื่นชมกันด้วยความสุขใจในวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะแต่ก็จะบอกว่าการฉายวิดีทัศน์นะคะเราก็จะประกอบด้วยทั้ง3ตอนนะคะเพื่อที่จะให้ทั้งพวกเรานะคะแล้วก็เด็กๆทั้งหลายนะคะก็จะได้ดูว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะท่านมี พระราชกรณียกิจอะไรนะคะสำหรับตอนที่1ก็จะเป็นพระราชกรณียกิจและพระอัจฉริยภาพค่ะ
ครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล และพระอนุชาส่งเข้าโรงเรียนเอกชนที่รับนักเรียนนานาชาติ ชื่อเอกอนนูเวลเดลาสวิสโรมอง
ทั้งสองพระองค์ทรงเลือกเรียนสายศิลปภาษา ลาติน และอังกฤษ มีภาษาเยอรมันเป็นวิชาบังคับ ทรงเข้าเป็นนักเรียนประจำในชั้นปีที่1หรือ2ปีสุดท้ายเนื่องจากสมเด็จพระบรมราชชนนีมีพระประสงค์ให้ทรงฝึกช่วยเหลือตัวเอง ที่โรงเรียนมีวิชาพิเศษคือการทำสวนและวิชาช่างไม้ พระโอรสพระองค์เล็ก ได้ทรงเริ่มประดิษฐ์สิ่งของต่างๆเมื่อพระชนมายุเพียง8 พรรษา การที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพระราชทานของขวัญ ยังมีเหตุผลเฉพาะในวันสำคัญคือวันประสูติและวันขึ้นปีใหม่เท่านั้น เอื้อโอกาสให้พระโอรสทั้งสองพระองค์โดยเฉพาะสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ผู้ทรงถือพุทธภาษิตประจำพระองค์ว่า กัตเตระมะเต ผู้ทำเองย่อมรื่นรม ได้ทรงประดิษฐ์และดัดแปลงสิ่งของมากมายเพื่อทรงเล่นและพัฒนาต่อเนื่อง